ถือว่าเป็นเกมแรกในเลกที่2นะครับทั้งสองทีมก็มีการเสริมทัพตัวผู้เล่นหลายคนแล้วก็โดยเฉพาะฝั่งทีมเยือนมีการ เอ็ดผู้เล่นคนแรกของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มมาที่ฝั่งของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณแผงหลัง3คนอานิสงส์เจริญธรรมรักพงษ์ชูเมืองยุทธพงศ์ศรีละครกัปตันทีมมวล สามประสานด้านหน้าครับเดียโก้ชูลาป้าวาลโดซัวอาเรสและก็กฤษณะเกษมกุลวิไล ด้านฝั่งทีมเยือนนะครับมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูกัปตันทีมวิชยะแก่นทอง
ครึ่งแรกนะครับ เริ่มการแข่งขันนะครับเป็นแกนอันดามันระนองใน ชุดสีครีมนะครับ ผู้สินเป่าเป็น ฟรีคิกนะครับ วาลโดยิงติดกำแพงซ้ำด้วยซ้ายลูกนี้ก็หลุดกรอบไปครับ
ถือว่ายิงได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับบอลไปพุ่งตรงกำแพงนะครับ
หยอดมาข้างหน้าเตียโก้เล่นสั้นๆวิชิตชัยต่อให้กับกฤษณะล้ำหน้าไปก่อนนะโอ้
ทำได้สวยครับจังหวะนี้บอลวางหยอดไปตรงกลาง
กับลุศักดิ์บอลยังไม่แม่นจัดชัย หวดยาวมาเลยครับ เตียโก้มงต่อให้กับวาลโด ลองดึงเข้าขวาแล้วยิงติดวิชิตชัยโอ้ การ1-1ครั้งแรกของเจ้าบ้านครับ นี่ครับจากกีดเล่นกับแฟรงค์ เซียวานไปได้ เปลี่ยนให้กับอนุศักดิ์ทางขวานะครับ มองเพื่อนแล้วยิงเลยครับโอ้โห
ยิงได้ดีแล้วครับแต่ว่าบอลไปตรงตัวทางด้านกิติคุณแจ่มสุวรรณครับ
และผู้สินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ หนองบัวพิชญ FC ยังเสมอกับแกนอันดามันระนอง0-0นะครับ
โอกาสของทางด้านเดวิสันนะครับดาวยิงคนใหม่ชาวบราซิเลียนนะครับที่ย้ายมาจากกรมศุลกากรน่าจะมีโอกาสได้ลงประเดิมในเกมนี้ด้วยครับ เริ่มเกมแล้วครับสำหรับครึ่งหลังหนองบัวพิชยะเจ้าบ้านนะครับพบกับระนองยูไนเต็ด
วิจิตรชัยวิ่งหลอกมาเหลือสารตักมาข้างหน้าอานิสงส์โหม่งลูกนี้โอ้โหบอลผ่านประตูไปครับ
ทำได้ดีนะครับอานิสงส์เจริญธรรมครับเซนเตอร์แบ็กทางไปหน่อยนะครับ แล้ว ผ่านหน้าปากประตูไปครับเสาสองนี่ไม่มีใครชาร์จครับ ถ้าตรงกรอบนี่โอกาสเข้าประตูเลยนะครับ
ต่อขึ้นหน้าวาลโดซัวเรสดวลอยู่กับชัมสุดดีนวาลโดเปิดเข้ามาตรงกลางบอลโหม่งลูกดีครับโอ้โหหลุดออกไปครับ
ทำได้สวยมากครับจังหวะนี้ของหนองบัวเจ้าถิ่นครับสัน มองไกลวางไปที่ฝั่งซ้ายบอลถึงเส้นหลังเจษฎาทันไหม เปิดได้ครับแต่ในกรอบ ชุลป้าได้โมงฮะ แต่ว่าบอลมันลอยแล้วก็โมงข้ามคานออกไปค่อนข้างห่างครับ
เปิดเข้ามาตรงกลางนี่ดีแล้วนะครับ แต่จังหวะโหม่งนี้มีโจชหนองบัวพิชยะยุทธพงศ์ วางขึ้นมาข้างหน้าเปิดมาตรงกลางเทียโก้เกี่ยวไม่ติดแล้วยังอยู่ที่วาลโดคืนมาวิชิตชัยยิงหลุดออกไปครับโอ้โห
เหลือเชื่อครับจังหวะนี้หนองบัวพิชยาเจ้าถิ่นไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับ บอลเนี่ยทำมาสวยมากแล้วนะครับแล้วก็คนนี้ วาลโดนี่ใจกว้างสุดๆเลยฮะนะครับวางลึกไปที่เสาสองแล้วกฤษณาตบตั้งขึ้นมาชาร์จไปก่อนจังหวะแรกบอลมันขุกขีครับวาลโดดึงจังหวะแล้วก็ไหลใส่พานเน้นๆให้กับวิชิตชัยครับ เข้าข้างถนัดด้วยนะฮะเท้าซ้ายแต่ว่า ยิงออกด้านหลังมาอย่างเหลือเชื่อครับ คือเจ้าตัวพยายามที่จะเน้นหนีครับเพื่อที่จะให้เข้าเสียบกรอบนะครับ โอ้แต่ว่า
ครับโอ้สกอร์ยัง 0-0 นะครับ แต่เจ้าถิ่นนี้ก็ หันไปดูนาฬิกานี่ก็บอกโอ้โหเวลาจะหมดอยู่แล้วนะครับทีมยังไม่ได้ประตูสักทีครับ เจษฎากรเปิดเข้ามาลูกนี้บอลเลยหัวเดวิสันเลยครับ
บอลมันแรงแล้วก็สูงไปนะครับ
อานิสงส์หยอดขึ้นมาข้างหน้า บอลถึงวาลโด ดวล 1-1 อยู่กับณัฐวุฒิแล้วยิงเลยครับโอ้โห เจษฎากรขาวงามครับ
นะครับจังหวะยิงเก็บตกแถว2วอลโดจะพยายามหาช่องนะครับแต่ว่าไม่ผ่านแล้วบอลมาเข้าทางเจษฎากรขาวงาม ซัดไปเต็มๆครับด้วยซ้ายบอลมันโค้งผ่านหน้าปากประตูไป
ยังติดอยู่เตียโก้จะถีบต่อให้เพื่อนครับโอ้โห โดนหวดคว่ำไปแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมการแข่งขันนะครับ หนองบัวพิชยะเสมอกับแกนอันดามันระนอง0-0นะครับ ก็จบไปที่พิชยะสเตเดียมครับหนองบัวพิชยะเสมอกับแกนอันดามันระนอง 0-0 นะครับ นี้ผมวิศรุตเมียมลุงและคุณเลวัฒน์แสนเพชรต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ